สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเอง Bingo Q นี่ครับไอ้เฮียนี่มันจะจูบบั้งไฟนะครับ โอ้อยู่นู่นเลยครับ
โอ้ยกระจอกแล้ววิ่งชื่อรุ่น
ปักไส้ดินไหมแบงปักไส้ดินนะ มึงตั้งจุด
รุ่นใหญ่มันบ่มีข้อยไปหาซื้อแล้ว
นี่ครับมันจะจูดขึ้นฟ้าดูดิแป้งปักไส้ดินแล้วก็จูดนะ จูดบุญบั้งไฟนะครับ นี่ครับบั้งไฟเนี่ย ดูดิ นะครับผมไปจุดมานี่ ดูครับไปดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ผมผมผมพาไปดูนะครับ อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ ได้กลิ่นอยู่นี่นะ ไปไหนแล้วครับไม่รู้นะ มันอยู่แถวเฮวนี่แหละ
ดูใหม่
นี่ละบักแบ้ง บักแบ้งจูดมาทางนี้ได้แบ้ง มันหายไปไหนแล้ว ผมก็ไม่รู้ผมได้กลิ่นอยู่ นะครับดูครับมันจะจูดอีกนะครับ อยู่โคตรไกล นู่นครับมันอยู่นู่นครับ แบงมึงจูดมาแบง นะครับน้องผมมาด้วยนะครับ จูดแล้วครับ นู่น ไปดูครับไปดูครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นโอ้นี่ไงครับ นี่ครับ มันมานี่เลย จากอยู่นู่น แบบอยู่นู่น มาอยู่นี่นะครับ นี่เลย ไกลคักแค่นู้นเลยนะ มันจูแล้วครับ โอ้โห ไปนู่นแล้ว มันมานี่แหละครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้ ไม่งั้นก็หยุดอ๋อนี่ นี่ครับ ไม่ใช่อันเก่า นู่นครับอันเก่าอยู่กับน้องผม แบงจูดมานี่แบงอยู่กับน้องผมนะครับบังไฟอันนี้นะครับ อยู่กับน้องผม อันนี้อยู่กับผม นู่นครับไปนู่นครับ ไปดูไปดู กำลังวิ่งไปดู มันละบ้า ไม่งั้นมันก็อยู่ร่องนี้ ก็เป็นไปได้ อยู่นู่นหรือเปล่า ไหนเดินไปเรื่อยๆดูร่องนี้ด้วย อยู่ไหนครับ โอ้อยู่นี่ครับ โอ้โห ไกลขนาดนี้ แป้งจูดมาอีกด้วย นี่ครับ มันบอกว่าหมดแล้วนะครับ อะไรอยู่มือมันนะ อยู่มือมันคืออะไร สิบเมตร นะครับเดี๋ยวผมเดินไปนะครับ หมดเร็วเลย แบงไปซื้ออีกปะ จูดอีกได้ป่ะนี่ นะครับโอ้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ